สวัสดีค่ะ มาประดิษฐ์ดอกไม้ด้วยเชือกฟางพลาสติกนะคะ ตัด ความยาวขนาดนี้ ไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็มาคลี่ออก คลี่ออกเบาๆเบาๆ พับ พับครึ่ง มาทำกลีบก่อนนะคะ พับครึ่งแล้วก็บิด แล้วก็มาซ้อนกัน ใช้นิ้วหัวแม่มือดัน แล้วก็ปลายก็บิด ทำอย่างนี้ไว้เยอะๆนะคะ เป็นเนี่ยทำไว้แล้วกองไว้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์คือเราจะทำดอกใหญ่แล้วก็ใช้ก้านนี้หาซื้อได้นะคะ ตามร้านทั่วไปประมาณก้านละสามบาทหรือห้าบาทนะคะ ได้กรรไกร ฟอระเทป นี่คืออุปกรณ์ที่จะทำนะคะ อันนี้เริ่มต้นทำกัน เราทำกลีบไว้เยอะเยอะแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเข้ากลีบ เราก็จะเข้ากลีบด้วย คือกองหนึ่งเนี่ยเราจะทำเป็นแบ่งไว้ขนาดเล็กลงมานิดนึง แล้วก็กลีบใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วย ด้วยกลีบ เอามาวาง เข้ากับ ตัวตัวก้านใช้ได้นะคะ มัด จับปลายด้ายไว้ก่อนไม่งั้นมันก็จะหลุดอย่างเมื่อกี้ค่ะ มัดมัด ให้แน่นนะคะ นี่คือกลีบที่หนึ่งนะ แล้วก็ต่อไปกลีบที่สอง เราจะทำกลีบคว่ำเข้านะคะ ประกบกันค่ะ ประกบกันก่อน กลีบที่สอง ตรงนี้มันยาวใช่ไหมคะ เราใช้ด้ายพันเอาไว้บ้างไม่ให้มันบานออกนะคะ พันไปกับก้านเลยนะคะ ที่สาม กลีบที่เราประกบเข้าก่อนนะคะ ด้านด้านด้านในเนี่ย จะเป็นกลีบที่อยู่ในสุดนี่จะคือใช้ ใช้ด้านด้านที่ด้านเข้านะคะ ด้านมันจะมีด้านออกคือด้านนี้นะคะ อันนี้คือด้านอีกด้านหนึ่งที่มันเป็นงุ้มเข้า แล้วเอาด้านงุ้มเข้าอะค่ะ เอาด้านงุ้มเข้าเนี่ยมา มาทำก่อนนะคะ คือใส่เข้าไปให้มันให้มันเป็นกลมๆอะค่ะ คือข้างในของของตัวดอกนะคะ เราก็จะได้ อย่างนี้นะคะ ไปไปอีกนะคะสี่แล้วนะคะห้า กะเอาให้พอให้พอว่าดูสวยงามอะค่ะแล้วก็ ให้มัน <coughs> เท่าๆกันนะคะ ปลายกลีบเนี่ยต้องเท่ากันนะคะเวลาวาง อันนี้เราก็ใส่เข้าไป ทีนี้เราเราใส่เข้าไปอีกสักประมาณ นี้สี่แล้วนะคะห้าแล้วนะคะหก หก เรียงเรียงให้สับวางหรือจะเรียงแบบจะเรียงกลีบแบบไล่ๆไปก็ได้นะคะแต่ตัวเองชอบเรียงกลีบแบบไล่ๆไป เพราะว่ามันจะทำให้ดอกไม้ที่เราที่เราทำเนี่ยมันจะกลม พอใส่กลีบต่อไปมันก็จะไม่ยากนะคะไล่ไปเรื่อยๆเป็นวงกลมเนี่ย มันก็จะกลม อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเราใส่สักแปดนะคะ ดูว่ากลมไหมเอายังไม่กลมนะคะยังไม่กลมใส่เพิ่มไปอีกเป็นเก้า มือก็จับไว้นะคะ ไม่ให้มันกลีบมันกระเดิด ออกมาบานมากนะคะ อขอเป็นสิบ ยังไม่กลมเราก็ให้เป็นสิบ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะคือไม่ไม่ไม่อยากให้มันต่อกันให้มันจบไปเลยทีเดียวนะคะ สิบ สิบกลมไหมไม่กลม ยังไม่กลมเราก็ทำให้เป็นสิบเอ็ด ใส่ตามชอบเลยนะคะดูด้วยเวลาใส่ข้อมือแต่ละคนนี่จะไม่เท่ากันนะคะทั้งการทำกลีบแล้วก็ทั้งการ การเข้าเข้าเข้าดอกนะคะ ดูตามความเหมาะสมเลยค่ะ พอดีถ้าเราเห็นมันโอเคแล้วนะคะเราก็เอามือบีบนิดนึง ให้มันเข้ากันมาเนี่ยนะคะ เอามือบีบไว้ แล้วก็ข้างล่างนี่มันบานออกพันไปก่อนค่ะถ้าไม่พันถ้าไม่พันเดี๋ยวตอนที่เราทับพันฟลอเทปเนี่ยพันฟลอเทปนี่มันจะ ลำบากมากนะคะเราก็ทำไปก่อน เราก็พันได้ไว้ ไว้ โอเค ทีนี้เราได้ได้ชั้นในเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยชั้นในเสร็จแล้ว มีกระเดิดบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราจะทำชั้นนอก ชั้นในหุบหุบเข้า ชั้นนอกเราจะหุบออกนะคะ เราจะใช้กลีบออกด้านนอกดีนะคะ เริ่มใส่ค่ะ เริ่มใส่ ให้เป็นวงกลมนะคะ ไล่ไล่ไปทางขวาก็ได้ ถ้าถนัดซ้ายก็ไล่ไปทางซ้ายนะคะ ให้กลีบซ้อนกันเล็กน้อย ให้กลีบซ้อนกันเล็กน้อยนะคะ เป็นกลีบออกแล้วนะคะ เนี่ยกลีบออก ต่อไป พยายามจับปลายกลีบให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ฟางนี่คือมันจะบางมาก แล้วก็ขาดง่าย เพราะฉะนั้นควรหยิบเบาๆ ต้อง ต้องมือเบาตั้งแต่ตอนที่คลี่แล้วนะคะ นี่จะใส่เป็นวงกลมนะคะ ไม่ใส่สับวาง ถ้าสับวางแล้วมันจะ มันจะหลง เราก็เลยไล่ไปทีละกลีบให้มันเป็นวงกลมไปเรื่อยๆ แล้วก็ขยับ ขยับมือไปเรื่อยๆนะคะ จับมันไปด้วยนะคะ ต่อไป พอดีอันนี้มีฟางเหลืออยู่นะคะ ไม่ได้ซื้อ มีฟางเชือกฟางพลาสติกเหลืออยู่ ก็เอามาทำดอกไม้ เป็นช่วงเข้าพรรษาพอดีค่ะ เพื่อนๆสิบนาทีจะเสร็จไหม เพราะว่ากลีบจะหมดแล้ว ถ้ากลีบหมด ใส่ทีละสองกลีบเลยก็ได้ ถ้ากลีบหมดก็จะหยุดก่อนเลยนะคะ แล้วก็อธิบายต่อ ให้จบ คิดว่าเพื่อนๆคงทำได้ อันนี้ก็ยังกะไม่ถูกว่าจะต้องใช้กลีบเท่าไหร่ก็เลย กลีบที่เตรียมไว้มันก็เลยหมดค่ะ คืออธิบายให้เพื่อนๆฟังเท่านี้แล้วเดี๋ยวก็เวลาที่เพื่อนๆทำนะคะ ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า ไม่อยากให้มันยาวมากไปกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอเราทำใส่ไปรอบๆอย่างนี้แล้วนะคะ เนี่ยรอบ เราใส่อีกชั้นหนึ่งค่ะ เราทำกลีบไว้เยอะเราใส่อีกชั้นหนึ่ง ได้ครบแล้วพอดอกใหญ่สวยงามแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆจับตรงนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะสรุปไปก่อน ใช้เชือกใช้ได้อะพัน พันมาให้ให้สุด อาจจะมีการมาต่ออีกนะคะ แต่อันนี้ทำให้ดูก่อนว่าพอพันถ้าจบแล้วพันอย่างนี้ นะคะ พันอย่างนี้ จริงๆอ่ะ เราต้องทำให้ครบเป็นกลมๆถูกไหมคะ มันก็จะออกมา อย่างนี้นะคะ จะได้อย่างนี้ แต่บังเอิญ กลีบทำไว้น้อยเกินไปนะคะ ต้องไปทำกลีบอย่างนี้เพิ่ม นะคะ โอเค สรุปไว้ให้เพื่อนเท่านี้ก็คงจะพอเข้าใจ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ ต้องมา ใช้ฟอรัสเทป พันค่ะ พันที่ที่ตรงที่ตรงนี้นะคะ พันตรงนี้ เวลาพันฟอรัสเทปเนี่ยนะคะ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองที่พันรอบ ตัวก้านเนี่ยนะคะ ดึงให้แน่น ดึงให้แน่น เราจะพันประมาณสองรอบนะคะ โอเค เราพันจบรอบที่หนึ่งละ ข้างล่างนี่มันเป็นสีอยู่แล้ว เราไม่ต้องพันก็ได้ค่ะ เอาแค่ตรงที่ต่อออกมาจากจากตรงดอกนะคะ ตัด รอบที่สองนะคะ เนี่ยค่ะ มือนิ้วชี้เนี่ยจับไว้ มันจะได้แน่นๆ แล้วพันอย่า อย่าให้มันเหลื่อมกันลงมามาก ซ้อนกันให้มากที่สุดเพื่อให้ปิด ปิดสีฟ้าที่เรา ทำไว้เนี่ยนะคะ ดอกสีฟ้าเนี่ย ใช้มือนี่หมุนลงมานะคะ อันนี้คือการการพันครั้งที่สอง เพื่อให้แน่นขึ้น โอเค เราจบแค่นี้ข้างล่างสีเดียวกันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องต้องพันต่อนะคะ ก็เป็นการประหยัดฟอรัสเทป ค่ะ อันนี้ก็จบแล้ว จบแล้วที่ที่สอนวิธีทำนะคะ ชั้นในนี้นี้กลีบงุ้มเข้า ชั้นนอกกลีบงุ้มออกนะคะ คือถ้าจะทำให้ให้ให้ได้ดอกใหญ่ๆ ก็ทำอย่างนี้เยอะๆ ทำเยอะๆ แล้วก็ ติดพันไปรอบๆเลยนะคะ วันนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนใบ เดี๋ยวรอบครั้งต่อไปจะเอาใบมาติดให้นะคะ ติดใบให้ก็จะเป็นดอกไม้ที่ ดอกใหญ่ ดอกไม้ดอกใหญ่ ที่สามารถให้กับ เพื่อน ใน ในวันสำคัญอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาทำต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ